รถสภาพสวยขับดีสุดๆเลยค่ะ MG3 1.5x sunroof เกียร์ออโต้ปี 2016 โปรโมชั่นของเราที่ 189,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ภายในสปอร์ตดูดีมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต แอร์เย็นเจี๊ยบ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าค่ะบัตรดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 5,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ถึงจะเป็นรถเล็กกระทัดรัดแต่ด้านหลังก็ขนของได้เยอะเลยนะคะเบาะพับได้ต่างหากค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ